สวัสดีนะทุกคนแล้วก็อยู่กับนักเต้นหญิง อี พี สองนะ คือ อี พี สองเนี่ยคือขอบอกไว้เลยว่าเราไม่ได้จุกนะ เรามาปั่น คือเราต้องรีบปั๊มคลิปไง เพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวปั๊มไม่ทัน แล้วมันจะแบบ มันเวลาเปิดเทอมงานมันจะโคตรเยอะเลยแหละ คือแบบ อยู่มหนึ่งแล้วไง ครูก็จะสั่งการบ้านอย่างเยอะ แล้วก็ไปปั่นกันนะ เพื่อนมันไม่โดนไล่สักทีอะ เราต้องเก็บกล่องเพลงไว้รอก่อนไง เผื่อ hunter มันไล่เรา โอเค มันไล่ช่างแต่งศพอยู่นะ แล้วก็ วางได้เลย อ้าว ล้มแล้ว ไม่เกิดด้วย ล้มไวขนาดนั้นใครจะไปช่วยวะ นางนักบวชหญิงน่าจะไปช่วยนะ ส่วนเรากับแพทน่าจะปั่น โอเคเสร็จแล้วอ่ะ นักบวชหญิงคอวาร์ปมา แล้วจะเก็บกล่องทำไมเนี่ย จะไม่หิวเพื่อนอ่ะ โอเค เก็บกล่อง ช่างแต่งศพก็บ๊ายบายโลกไปแล้วนะหนึ่งคน แพทบอกว่าเตรียมเครื่องแล้วอะ จุดสิ นักบวชหญิงโดนตีแล้วว่า แพทคนนี้นาง ยังไงวะ ก็แพทนักบวชหญิงโดนตีแล้วว่าไม่จุดไง สงสัยนางต้องรอให้ล้มก่อนนางแพทคนเนี้ย อ้าวจุดแล้ว โอเค ฮันเตอร์เป็นกาลาเทียเหรอ เออ กาลาเทียหรือว่าอะไรวะ แจ็คหรือกาลาเทีย กาลาเทียหรือเปล่า อาจจะเป็นกาลาเทียนะทุกคน โอ้แจ็ค แจ็ค แจ็ค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ พรุ่งนี้ก็รอแม็ก อี พี สามทุกคนวันนี้ก็บ๊ายบาย